โรงเรียนอนุบาลเกาะจันทน์ ต้นจันทน์ต้นไม้ประจำโรงเรียน
โรงเรียนอนุบาลเกาะจันทน์ตั้งอยู่เลขที่ แปดสิบเอ็ด หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลเกาะจันทน์ อำเภอเกาะจันทน์ จังหวัดชลบุรี เป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขต สอง ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม บริหารสถานศึกษาโดย นางสาวสุวารินถิ่นทวี ผู้อำนวยการโรงเรียน นายจักริดนิยม และนางสาวจุฑารัตน์หิ้งทอง รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น ห้าสิบเก้า คน และมีนักเรียนจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง คนเนื่องจากสภาพที่ตั้งของโรงเรียนรายล้อมไปด้วยชุมชนที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากมาย นักเรียนสามารถเข้าถึงสารเสพติดชนิดต่างๆได้อย่างง่ายดาย ตามตรอกซอกซอย หมู่บ้าน ร้านสะดวกซื้อ หรือสั่งซื้อออนไลน์ ส่งผลกระทบให้เด็กและเยาวชนเสียอนาคต สูญเสียกำลังสำคัญของประเทศชาติ โรงเรียนอนุบาลเกาะจันทน์ตระหนักและติดตามสถานการณ์ดังกล่าวมาโดยตลอด จึงได้กำหนดนโยบาย มาตรการ การป้องกัน และแก้ไขปัญหาร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนเพื่อให้ผู้เรียนซึ่งเป็นบุตรหลานและทรัพยากรอันมีค่าไม่ให้เข้าไปข้องเกี่ยวกับยาเสพติดและเพื่อให้เติบโตมีสุขภาพที่ดีมีคุณภาพของพ่อแม่ชุมชนสังคมและประเทศชาติตามลำดับต่อไปโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทน์ได้ดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขโดยดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ห้ามาตรการดังนี้ด้านการป้องกันมีการดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาวในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สามโดยมีการส่งเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในกิจกรรมห้องเรียนสีขาวโดยคุณครูแกนนำเพื่อให้นักเรียนสามารถนำไปปฏิบัติได้ถูกต้องเช่นการดำเนินงานของแกนนำสี่ฝ่ายดังนี้ฝ่ายการเรียนดูแลช่วยเหลือเพื่อนในเรื่องการเรียนจัดทำแหล่งเรียนรู้ในห้องเรียนฝ่ายการงานดูแลพื้นที่ภายในห้องและรอบห้องเรียนดูแลตรวจสอบทรัพย์สินในห้องเรียนฝ่ายกิจกรรมจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ในห้องเรียนให้ความร่วมมือในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนฝ่ายสารวัตรนักเรียนกำหนดมาตรการการแก้ไขพฤติกรรมเสี่ยงตรวจสอบและป้องกันพฤติกรรมเสี่ยงของเพื่อนโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทน์มีการวางแผนการดำเนินงานให้แต่ละห้องได้ดำเนินงานห้องเรียนสีขาวและมีการประเมินห้องเรียนสีขาวในแต่ละห้องเรียนได้รับการประเมินทุกๆเดือนและมีการมอบเกียรติบัตรให้กับห้องเรียนโดยผลการประกวดมีห้องเรียนจำนวน สามสิบเอ็ด ห้องได้รับรางวัลห้องเรียนสีขาวดีเด่นคิดเป็นร้อยละหนึ่ง ร้อย อีกทั้งยังมีกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลจากยาเสพติดและมีทักษะอาชีพเพิ่มขึ้นผ่านการทำโครงงานหนึ่งห้องเรียนสีขาวหนึ่งผลิตภัณฑ์และยังได้ดำเนินงานโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยมีการกำหนดนโยบายของสถานศึกษาจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนมีการสอดแทรกเนื้อหาบูรณาการกับการเรียนการสอนในแต่ละวิชาและยังมีการจัดกิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดร่วมกับเครือข่ายและชุมชนด้านการค้นหาโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทน์ใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเข้ามาคัดกรองและจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคลและมีการดำเนินงานการสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียนและคัดกรองนักเรียนในทุกภาคเรียนมีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดพบว่านักเรียนโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทน์ปลอดสารเสพติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านการรักษาโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทน์มีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานอื่นๆได้แก่สาธารณสุขอำเภอเกาะจันทน์โรงพยาบาลเกาะจันทน์สถานีตำรวจภูธรเกาะจันทน์มีการจัดกิจกรรมให้ความรู้เรื่องยาเสพติดกับนักเรียนและยังมีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาด้านยาเสพติดและด้านต่างๆของนักเรียนด้านการเฝ้าระวังคลินิกเสมารักษ์จะจัดตู้เสมารักษ์เพื่อรวบรวมปัญหาและความคิดเห็นของนักเรียนทุกคนอีกทั้งยังมีห้องให้คำปรึกษาที่มีความเป็นส่วนตัวแก่นักเรียนและมีการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับโทษภัยของยาเสพติดและยังคอยเฝ้าระวังและป้องกันภัยยาเสพติดที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนด้านมาตรฐานการบริหารจัดการโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทน์ใช้หลักการ โฟร์ จี Good Policy Good Teamwork Good Network Good Monitoring โดยมีนโยบายต้านภัยยาเสพติดและแผนงานโครงการเพื่อพัฒนาโรงเรียนให้เป็นสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขมีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวโครงงานหนึ่งห้องเรียนสีขาวหนึ่งผลิตภัณฑ์และคลินิกเสมารักษ์ตู้แดงเสมารักษ์เพื่อรับเรื่องปัญหายาเสพติดและช่วยเหลือนักเรียนในทุกๆด้านมีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู เพื่อร่วมมือในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจากทุกภาคส่วนกับองค์กรต่างๆได้แก่เทศบาลตำบลเกาะจันทน์โรงพยาบาลเกาะจันทน์สถานีตำรวจภูธรเกาะจันทน์สาธารณสุขอำเภอเกาะจันทน์คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทน์ตัวแทนผู้ปกครองเครือข่ายวัดเกาะจันทน์วัดพุทธศาสตร์และวัดป่าโชติธรรมมีการดำเนินกิจกรรมร่วมกันเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโทษภัยของยาเสพติดและแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกันการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขเป็นไปตามปฏิทินการปฏิบัติงานโดยมีการแก้ปัญหาต่างๆให้ทันท่วงทีจากการนิเทศกำกับติดตามเป็นระยะและมีการรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่องเป็นระบบและเป็นปัจจุบันโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทน์ได้ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลายาวนานตั้งแต่ปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบหก โดยการขับเคลื่อนด้วยกิจกรรมต่างๆ อย่างหลากหลาย เพื่อมุ่งหวังให้นักเรียนปลอดจากยาเสพติดและอบายมุข หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีมงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขซึ่งนำโดยนางสาวสุวารินถิ่นทวี ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้นำกลยุทธ์เทคนิคกิจกรรมต่างๆ อย่างหลากหลาย มาบูรณาการ ประกอบกับการมีเครือข่ายองค์กรที่มีคุณภาพในการจัดการปัญหา ซึ่งต่างร่วมมือ ร่วมแรงร่วมใจกันเดินหน้า เชิงรุกในยุทธศาสตร์ด้านการป้องกัน จนเกิดผลดีและกลายเป็นวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศที่ชื่อว่า ซี ที Scan for เอ เค ซี White Project School โดยมีรายละเอียดดังนี้ C Career Skill ส่งเสริมทักษะอาชีพแก่นักเรียน โดยใช้กิจกรรมโครงงานห้องเรียนสีขาวทุกห้องเรียน ต้องมีผลงาน หนึ่ง ห้องเรียนสีขาว หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ One Classroom One Product ให้นักเรียนมีทักษะอาชีพตามช่วงวัย T Talent ส่งเสริมความสามารถพิเศษของนักเรียน โดยการฝึกนักเรียนเข้าแข่งขันศิลปหัตถกรรมอย่างหลากหลาย ตามความถนัดในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และ Scan by ทู เอ ทู เอ็ม ทรี เอส A ที่ หนึ่ง Academic Ability ส่งเสริมความสามารถทางวิชาการแก่นักเรียน โดยจัดการศึกษาเต็มตามหลักสูตร มีการจัดนิทรรศการแสดงผลงานทางวิชาการให้นักเรียน ศึกษาเรียนรู้ในลักษณะแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน A ที่ สอง Art Ability ส่งเสริมความสามารถทางศิลปะแก่นักเรียน โดยการจัดประกวดทักษะด้านศิลปะเนื่องในวันสำคัญ ทั้งยังมีชุมนุมศิลปะ ค่ายศิลปะ เพื่อส่งเสริมความสามารถด้านศิลปะของนักเรียนอย่างเต็มศักยภาพ M ที่ หนึ่ง Music Ability ส่งเสริมความสามารถด้านดนตรีแก่นักเรียน โดยการจัดประกวดทักษะด้านดนตรี เนื่องในวันสำคัญ มีแหล่งเรียนรู้วงดนตรีลูกทุ่ง เค ซี Band จัดกิจกรรมชุมนุมกลองยาว จัดค่ายดนตรี นำวงดนตรีออกสู่ชุมชน M ที่ สอง Moral Ethics ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม อันเป็นพื้นฐานในการยึดเหนี่ยวจิตใจ โดยมีกิจกรรมอย่างหลากหลาย เช่น กิจกรรมพี่จูงน้องไปวัด กิจกรรมสวดมนต์ทำนองสรพัญญะ กิจกรรมค่ายคุณธรรม กิจกรรมเวียนเทียน S ที่ หนึ่ง Sport Ability ส่งเสริมความสามารถทางด้านกีฬาแก่นักเรียน โดยจัดกิจกรรม ชุมนุมกีฬา จัดแข่งขันกีฬาภายใน และนำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาในระดับต่างๆ S ที่ สอง Scout ส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะชีวิตด้วยการจัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีทุกระดับชั้น S ที่ สาม Sufficiency Economic Applied ส่งเสริมให้นักเรียนนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน โดยจัดแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ฝึกการนำหลักคิดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปประยุกต์ใช้ในแหล่งเรียนรู้ เจ็ด แหล่งได้แก่ หนูน้อยรีไซเคิล เค ซี Band Arts and World ธนาคารโรงเรียน มหัศจรรย์น้ำหมักชีวภาพ คลังสมอง และเกาะจันทร์พันไม้ การมีเครือข่ายที่เข้มแข็งถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้โครงการสถานศึกษาสีขาวของโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทน์ดำเนินงานไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทน์ได้สร้างและพัฒนาเครือข่ายกับสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนบ้านเขาสัตพรม สอง โรงเรียนบ้านหนองชุมเหตุ สาม โรงเรียนบ้านแปลง และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีการเพิ่มเครือข่ายอีกหนึ่งโรงเรียนคือ โรงเรียนบ้านเนินทุ่ง โรงเรียนอนุบาลเกาะจันทน์ได้เข้าร่วมนิทรรศการของโรงเรียนเครือข่าย และได้ขยายผลแนวทางการดำเนินงานโรงเรียนสีขาวระดับเพชรให้กับโรงเรียนในเครือข่าย ณ โรงเรียนบ้านเขาสัตพรม มีการจัดตั้งห้องศูนย์การเรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขรวบรวมข้อมูลเอกสารต่างๆ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง และมีการเผยแพร่ผลงานทางเว็บไซต์ของโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทน์ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เกาะจัน ดอท เอ ซี ดอท ที เอช วารสารลูกจันทร์และลูกจันทร์แมกกาซีน ผ่านไลน์กรุ๊ปและ Facebook จากการดำเนินงานส่งผลให้นักเรียนปลอดยาเสพติดและอบายมุข หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเครือข่ายที่เข้มแข็งจากทุกภาคส่วนที่ร่วมกันป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบยั่งยืน รวมทั้งส่งผลให้โรงเรียนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์และเป็นที่ยอมรับจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้แก่ หนึ่ง รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขรางวัลระดับเพชรปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสปทระดับสองดาว สาม รางวัลผลงานที่มีคุณภาพดีด้านการมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรมโรงเรียนขนาดใหญ่จากการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบสู่การปฏิบัติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สี่ รางวัลระดับยอดเยี่ยมประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ในการคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัล ไอ คิว เอ Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และรางวัลต่างๆในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นจำนวน ห้าสิบเก้า เหรียญทอง สิบแปด เหรียญเงิน และ แปด เหรียญทองแดง โรงเรียนอนุบาลเกาะจันทน์ขอขอบพระคุณภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่จะร่วมกันพัฒนาและป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อสร้างกรอบป้องกันให้แก่นักเรียนโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทน์